เกิดแต่ช่างเถอะผมไม่ค่อยอยากมาเครียดหรือว่าอยากมาสนใครและกันรสชาติชีวิตบางทีมันก็ขมไปอย่าลืมบอกกับตัวเองคนดีๆมีถมไปและคำสุดท้ายยินดีด้วยนะเรื่องผมได้เลยไม่จำเป็นต้อง
โอ้โห
ยังทรมาน
สนใจ Yeah.
กับ การที่ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตาย
รักอ่ะ ก็ลืมไม่ได้อ่ะสามสองหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับวันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับวันนี้ คุณหนึ่งจะมา reaction เพลงของศิลปินแรปเปอร์นะชื่อดังของประเทศไทยเรานะครับนะซึ่งคุณหนึ่งเคย reaction มาตลอดนะฮะ วันนี้ก็เปิดคอมมาดูปุ๊บเพลงของศิลปินคนนี้ขึ้นมาเลยนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ SARAN นี่เองนะครับวันนี้จะมา reaction เพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงอะไรเนี่ย ลืมแทบไม่ไหวนะครับนี่ SARAN นะครับ นะ กับกับใครนี่ไม่ ฮบเหรอ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะคุณหนึ่งก็ยังไม่ได้ไม่ได้ฟังเลยนะฮะขึ้นเปิด YouTube มาปุ๊บขึ้นเลยเอาโอเค reaction เพลงนี้เลยเพลงของ SARAN นะครับมาได้ reaction เพลงของ SARAN เนี่ยโอ้โหหลายเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้เลย จัดเลยสิฮะมาไม่ให้เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะฮะ เพลงของ SARAN นะครับ เพิ่ง ลงไปกี่วันนี่ไม่กี่วันนี้เองนะครับ อืม ก็แทบ ลืมแทบไม่ไหว นะครับ อืมโอเคถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับพร้อม ไป ของ SARAN นะ อืมขับรถ น่าจะ ร้องกันสองคนนะครับ อืมรถเบนซ์รุ่นเก่า แต่มีความดูคลาสสิกมาก นี่เท่มาก SARAN อืม ตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะ
ยังทรมาน กับ การที่ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตาย
โอ้เสียงดีมาก
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไงกอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉัน
อืม
ไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
อือหือ โหชอบมากเพลงนี้ เน้นเสียงเน้น โอ้โห ต้องดูต้องดู โอ้ยนางเอก เอ็ม วี น่ารัก อืม
โอเค Yeah สติฉันลอยจนยืนไม่ตรง ข้าวสักมื้อยังกลืนไม่ลง มีแต่คราบเหล้าที่เปื้อนที่ปากเพราะเรื่องที่ผ่านยังลืมไม่ลง ถนนเส้นเดิมที่เปลี่ยนแปลง และรวมถึงคนที่เปลี่ยนไป วันนี้ฉันขับผ่านมันคนเดียวและบางที่มันอาจเสี่ยงไป
อื้อหือ
เพราะใจฉันมักจะเต้นเวลาที่ขับผ่าน
โอ้โห
น้ำตามักไหลมาเองบางทีต้องเกรงจนกัดปาก
อื้อหือ
รู้ไหมมันทรมานที่ฉันต้องยิ้มและจัดฉากเพื่อบอกคนอื่นว่าลืมเธอได้บอกคนอื่นไปว่าเราสองคนนั้นตัดขาดและภาวนาให้เธอเข้มแข็ง
โอ้ยดู happy ดีอ่ะ
และใครจะรู้ว่าใจฉันกดดัน
อืม
ขอโทษที่ฉันนั้นเคยมีเล่ห์แหลม เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ความรักเราทั้งสองต้องจบกัน
ชอบอารมณ์ของสลันมาก
มันคงไม่แปลกที่จะจัดไล่ผมไปเพราะว่าการไม่นึกถึงมันคงจะได้ผลไวเพราะเอาใดที่จะเกิดสักวันหนึ่งก็ต้องเกิดแต่ช่างเถอะผมไม่ค่อยอยากมาเครียดหรือว่าอยากมาสนใครและกันรสชาติชีวิตบางทีมันก็ขมไปอย่าลืมบอกกับตัวเองคนดีๆมีถมไปและคำสุดท้ายยินดีด้วยนะเรื่องผมได้เลยไม่จำเป็นต้อง
โอ้โห
ยังทรมาน
สนใจ Yeah
กับ
อื้อหือ
การที่ลืมเธอไม่ไหว
คือคือ
เจ็บช้ำเจียนตายก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไง
รักอ่ะ ก็ลืมไม่ได้อ่ะ โอ้ยเพลงนี้
กอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่
โอ้โหเข้ากันมากเลย
ไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นไว้พอให้เธอเจอคนที่ดีที่ให้ได้มากกว่า
ไหว
คือแบบ
ฉั
ไม่รู้จะไม่อยากร้องอ่ะ
นไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านี้ดีที่สุดแล้วเธอสำหรับคนบ้าอย่างฉันแค่ลองนาฬิกาไป
อยากให้เธออยู่อ่ะ หืมเพลงทั้ง
เราจะเจอกัน
ช้าๆแล้วก็แรปไปด้วยโอ้โห balance กัน เพราะกันมากเพราะมาก
อ่า ตอนนี้เธอคงถึงคราวเครื่องฉันอธิษฐานกับดาวเดือนฉันอวยพรให้เธอเจอจรัสและเปล่งประกายเหมือนดาวเรืองสถานที่ต่างๆที่เราเยือนเจ้าหญิงพบรักกับชาวเมืองเราใช้เวลากันเพียงไม่นานจนพบเรื่องราวที่เราเอื้อมสมเพชตัวเองที่ต้องขอความรักจากใครครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นที่ประทับเป็นคนที่รับฝากใจแต่ว่าใครมันจะไปคิดวันหนึ่งเธอจะพลัดจากไปเพราะเธอเป็นผู้หญิงแค่เพียงคนเดียวที่ฉันเคยรักกว่าใครฉันรู้ว่าเธอสบายใจมากฉันควรละอายใจบ้างภาพความทรงจำเราจะไม่หายตราบใดที่เราไม่ตายไปข้างภาพเธอยังวนอยู่ภายในบ้านเป็นสีเป็นสันรวดดายในบ้านฉันอาจวุ่นวายไปบ้างจู้จี้จุกจิกทำตัวควายๆไปบ้างสิ่งที่อยากลืมแต่ทำไมฉันจดจำและก็เพลงโปรดของเธอฉันมากลับไปกดฟังสิ่งที่เราสร้างวันนี้กลับต้องหมดกันไม่มีดวงกับความรักมันช่างน่าตลกจังและไอ้สิ่งที่ฉันพูดไม่ได้พูดว่ากดดันจุดหมายปลายทางของเราไม่บรรจบกันหายใจเข้าออกไม่กี่รอบก็หมดวันและความรักของเราสองของเป็นชั้น
หืม ดูซับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ โอ้โห มันใช่นะทุกคน เวลาเรารักใครมัน จากไปอ่ะ อือหือใช่ใช่ โอ้ย ร้อง
ยัง
ที่จบใหม่
เก่งสุด
ทรมาน
ยี่
กับการที่
ศิลปินคนนี้ก็โอ้โหร้องสุดๆเสียงดีสุดๆแล้วก็ดูเศร้าสุดๆ
ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตาย ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไงกอดที่เธอฝันคงดีก้ว่าที่กอดฉัน
โอ ยนางเอก เอ็มวี ทิ้ง Saran เหรอ
ไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
ไว้
โอ้
ชอบชอบเพลงนี้มากๆเลย คือผมว่าเพลงนี้ คงจะ ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคนเคยอาจจะเคยผ่านเรื่องความรัก แล้วก็ลืมแทบไม่ไหวแบบนี้อ่ะเหมือนเพลงนี้เลยอ่ะ
ยังทรมาน กับการที่
โอ้โหดูเสียง
ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตายก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไงกอดที่เธอฝัน
อือหือ โอ้ย Saran ไม่อยากลืมไม่อยากจากเธอไปอ่ะ
คงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาทรมาน
โอ้ โห
กับ
กอด
การที่ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตาย
สาวๆในกล้าทิ้ง Saran เนี่ย
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉันไงกอดที่เธอฝันคงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากจะร้องไห้มากกว่านั้นแค่หยุดน้ำตาแทบไม่ไหว
อืม ไม่ไหว โอ้สุดๆเพลงนี้นะฮะโอ้โหแต่งมาได้อย่าง ดีมากๆเลยอะทุกคน คุณหนึ่งชอบมากๆเลยนะครับเพลงนี้นะใครที่ยังไม่ได้เคยดูนะฮะลองไป ลองไปดูนะครับกับเพลงนี้นะฮะเพลงของ Saran แทะลืมแทบไม่ไหวนะครับแล้วคู่กับอีกศิลปินคนท่านหนึ่งนะฮะก็โหเสียงดีมากอีกอีกคนหนึ่งนะฮะโหเสียงดีทำนองแบบ เออเสียงดีไม่พอทำให้ ดึงเพลงใน เศร้าได้ใจมากอะแล้ว Saran ก็โอ้โหร้องเพลง แรปแบบ เข้ากับเพลงนี้ได้สุดๆเลยนะฮะแล้วก็ คำแรปอะโอ้โหขนาดครูหนึ่งพูดยังแบบติด ติดเขาเรียกว่าติดอ่างเออติดอ่างแบบ อันนี้แบบคำต่อคำเร็วมากๆได้ได้คำแล้วฟังได้ได้ใจความด้วยแล้วก็ฟังแบบ รู้ถึงความหมายไปหมดเลยบางครั้งเนี่ยแรปเปอร์บางคนนี่แรปจนแบบว่าฟังไม่ทันนะแต่ Saran เนี่ยแรปเร็วมากแล้วก็ทุกคำเนี่ยทำให้ คนฟังเนี่ย เข้าใจถึง เนื้อหาเพลงทุกทุกทุกคำเลยและ Saran ร้องเพลงนี้ ได้ถึงอารมณ์สุดนะชอบ Saran สุดๆคืออารมณ์เวลา เขาเรียกว่าร้องเต็มใส่อารมณ์ถึงสุดๆแล้วก็เนื้อหาเพลงก็สุดๆแต่งมาจากชีวิตจริงแล้วก็ เรื่องราวของเพื่อนก็ช่างอะไรแต่มาผสมกันหมดเลยแล้วก็อย่างเช่นเพลงนี้ลืมแทบไม่ไหวน่ะก็คือแบบในแง่ของความรักเมื่อก่อนเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องจากกันไปอย่างที่ในเนื้อหาเพลง SARAN บอกแล้วก็มันจดจำทุกอย่างอ่ะเวลาอยู่ด้วยกันอยู่ในบ้านจดจำทุกมุมต่างๆเราอาจจะทำเรื่องงี่เง่าบ้างบ้าๆบ้างนะครับนะแต่วันใดวันหนึ่ง อ่ะเธอจากเราไปอ่ะจะให้เราลืมง่ายๆมันมันลืมไม่ได้หรอกลืมแทบไม่ไหวแบบนี้หรอกนะครับเพลงโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ นะเนื้อหาเพลงผมว่าเพลงนี้น่าจะประมาณอย่างต่ำๆนะ สิบล้านขึ้นอ่ะเออสิบล้านขึ้นแน่นอนนะฮะตอนนี้สองล้านแปดแสนวิวนะฮะแต่ถ้าคนหนึ่งลงได้สามล้านก็ได้นะฮะ โอ้สุดยอดมากนะฮะ SARAN นะฮะ โอ้คนติดตามตอนนี้หนึ่งล้านห้าแสนแล้วนะครับโอ้โหสุดๆนะติดตามตลอดคนหนึ่งก็ติดตามนะฮะนะ SARAN นะครับ ก็ อ่าอืมนี่แหละประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยฟังลองไปฟังดูเพลงนี้ แล้วคุณจะ อ่าเอาง่ายๆใครที่ มีอารมณ์แบบนี้นะอกหักหรือแยกทางกันไป ผมว่า ใครฟังเพลงนี้ร้องไห้แน่นอน อืม ร้องไห้สุดๆเพราะว่า มัน อ่าทุกคนก็ต้องเจอแบบนี้ นะต้องเจอแบบนี้นะครับ โอเควันนี้ก็คลิปแรกเลยนะครับนะ ช่วงปิดเทอมนะว่างปุ๊บก็มา reaction ใครอยากขอเพลงไหนก่อนแนะนำเพลงเข้ามาใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเพลงไหนก็ถ้าขอเยอะ ก็ต้องรอหน่อย <laughs> ถ้าไม่ขอคุณหนึ่งจัดเองครับนะโอเคนะว่างๆคุณหนึ่งก็จะจัดเพลงฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็ reaction เพลงไปด้วยนะครับ ไม่อยากให้ช่องเงียบ <laughs> นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมก่อนจะไปนะฮะทุกครั้งนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วก็เพจ อ่า Kosol Teacher Channel แล้วก็ TikTok ได้นะครับผมนะทุกช่องทางแล้วกันที่ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้อยากฟังเพลงไหนอย่าลืมแนะนำเพลงมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ